หากคุณติดตามข่าวการเมืองไทยในช่วงนี้คุณอาจจะได้ยินถึงคำพูดของพริษฐ์ วัชรสินธุ อัดรัฐบาลต้องไม่เอาเรื่องสัญญาแก้รัฐธรรมนูญมาเป็นตัวประกันยอมรับหากวันนี้ยุบสภาประชามติจะไม่เกิดแถมชี้ชัดใช้อำนาจหนีการแก้รัฐธรรมนูญการตรวจสอบแต่ที่น่าสนใจคือทำไมถึงเป็นเรื่องใหญ่จนเท่าที่ต้องมีการออกมาพูดถึงอย่างชัดเจน และทำไมถึงมีคนบางกลุ่มที่ต่างมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างมากนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนมักจะพลาดที่จะเข้าใจและนี่คือจุดที่เริ่มต้นของการโต้แย้งที่ร้อนแรง ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 นายพริษฐ์ วัชรสินธุ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและโฆษกพรรคประชาชนได้เปิดเผยกับไทยรัฐออนไลน์ถึงกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ออกมาระบุว่านายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะชิงยุบสภาหากมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นซึ่งจะกระทบกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการทำประชามติหรือไม่ในขณะที่รัฐบาลมีแผนประกาศยุบสภาภายใน 31 มกราคม 2569 ดังนั้นภารกิจสำคัญของรัฐบาลในขณะนี้จึงมี2เรื่องหลักๆคือการรักษาสัญญาเพื่อผลักดันเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การทำประชามติ2คำถามที่จะเกิดขึ้นในวันเดียวกับการเลือกตั้งและการแก้ไขปัญหาต่างๆของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพและโปร่งใสโดยไม่ทำให้เกิดคำถามในปัญหาที่รัฐบาลยังแก้ไม่ได้เช่นเรื่องสแกมเมอร์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะความไม่เอาจริงเอาจังของรัฐบาลหรือมีเรื่องประโยชน์ทับซ้อนของคนในรัฐบาลหรือไม่ นายพริษฐ์ยังเตือนว่าหากนายกยุบสภาโดยที่ยังไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญให้สำเร็จหรือยุบสภาเพื่อหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเหมือนกับการเป็นบริษัทผู้รับเหมาที่ทิ้งงานหรือปิดกิจการเพื่อหนีการตรวจสอบซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น เมื่อถามถึงคำพูดของนายกที่ว่า Play it by ไม่มีแผนการตายตัวพรรคประชาชนจะตั้งรับอย่างไรนายพริษฐ์กล่าวว่าพรรคประชาชนมี2หน้าที่คู่ขนานคือการผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญให้สำเร็จตามกรอบเวลาและตรวจสอบรัฐบาลจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคมเพื่อไม่ให้ดำเนินนโยบายหรือกระทำการใดๆที่เสียหายต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน เมื่อถามถึงผลกระทบของการยุบสภาต่อการทำประชามตินายพริษฐ์ยอมรับว่ามีผลกระทบต่อการแก้รัฐธรรมนูญแต่ในที่ประชุมกมธ.พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าต้องการเดินหน้าเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เร็วที่สุดซึ่งหากสามารถเสร็จทันวาระ 2-3 ช่วงการเปิดประชุมวิสามัญเพื่อพิจารณาโดยไม่ต้องรอประชุมสามัญถ้าทันก็คงจะเดินหน้าเช่นนั้นนอกจากนี้นายภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะมีการเปิดประชุมวิสามัญช่วงต้นเดือนธันวาคมเพื่อพิจารณาวาระ2ในการประชุมกรรม หาธิการทุกฝ่ายพยายามร่วมมือกันในการทำให้เรื่องนี้คืบหน้าเร็วที่สุด นายพริษฐ์ยังเพิ่มเติมว่าหากยุบสภาวันนี้มันจะไม่มีประชามติเพราะเรื่องรัฐธรรมนูญรัฐสภาต้องมีมติเนื่องจากคำถามที่1ต้องมีความเห็นจากคณะรัฐมนตรีในการจัดทำประชามติ คำถามแรกว่าเห็นควรให้มีการจัดทำประชามติฉบับใหม่หรือไม่ ส่วนคำถามที่2เรื่องกลไกการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันจะเกิดขึ้นได้หลังจากที่รัฐสภาผ่านร่างในวาระ3ถึงจะสามารถส่งให้คณะรัฐมนตรีทำในเรื่องนี้ได้ถ้าหาก2เหตุนี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นหากสมมุติว่าบ่ายนี้นายกยุบสภามันก็จะไม่มีประชามติรัฐธรรมนูญผมถึงย้ำว่านายกต้องไม่ใช้อำนาจยุบสภาหนีความ รับผิดชอบในการแก้รัฐธรรมนูญหรือหนีการตรวจสอบ เมื่อถามถึงการใช้เกมนี้มากดดันฝ่ายค้านหรือไม่นายพริษฐ์กล่าวว่านายกต้องไม่เอาเรื่องสัญญาการแก้รัฐธรรมนูญมาเป็นตัวประกันไม่ให้ฝ่ายค้านทำหน้าที่ในการตรวจสอบและพรรคประชาชนยืนยันในฐานะฝ่ายค้านจะทำสองอย่างคู่ขนาน คือร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้รัฐธรรมนูญให้สำเร็จและใช้ทุกกลไกของสภาในการตรวจสอบ เมื่อถามถึงการแก้เกมอย่างไรหากรัฐบาลชิงยุบสภานายพริษฐ์กล่าวว่าหากมีการยุบสภาตอนนี้มันก็ชัดคือการใช้อำนาจหนีการแก้รัฐธรรมนูญและหนีการตรวจสอบตนเองเชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะลงโทษในคูหาเลือกตั้ง นายพริษฐ์ยังกล่าวว่าผมคิดว่านายกต้องคิดดีๆว่าถ้าทำเช่นนั้นนายกใช้อำนาจยุบสภาหนีการตรวจสอบหนีแก้รัฐธรรมนูญประชาชนก็คงจะลงโทษนายกผ่านคูหาเลือกตั้ง เมื่อถามถึงความเห็นของนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาได้ออกมาระบุว่าการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญอาจจะเสี่ยงองค์ประชุมไม่ครบนายพริษฐ์กล่าวว่าอำนาจจะเปิดหรือไม่เปิดประชุมอยู่ที่ฝ่ายบริหารส่วนตัวคิดว่าหากกมธ.พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญพิจารณาเสร็จแล้วสามารถส่งร่างไปให้รัฐบาลพิจารณาในช่วงปิดสมัยประชุมได้หากฝากฝ่ายบริหารตัดสินใจเปิดประชุมสมัยวิสามัญก็คงไม่มีหน้าที่อะไรของสมาชิกรัฐสภาที่สำคัญไปกว่าการพิจารณาร่างกฎหมายเมื่อถามถึงการไปพูดคุยกับทางฝั่งรัฐบาลอีกหรือไอ เมื่อในเรื่องนี้นายพริษฐ์กล่าวว่ามีการพูดคุยในชั้นกรรมาธิการอยู่เพราะมีตัวแทนของทุกฝ่ายอยู่ไม่ว่าจะเป็นสวสรทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและคนจากรัฐบาล นายพริษฐ์ยังกล่าวถึงการประชุมกมธ.รัฐธรรมนูญในวันนี้ว่ามีความคืบหน้าเข้าสู่การพิจารณารายมาตราแล้วแต่กำลังดูว่าจุดไหนมีการเห็นร่วมกันได้หรือไม่แต่หากเห็นต่างกันจริงๆก็ต้องลงมติในชั้นกมธ.เมื่อร่างของพรรคประชาชนได้รับมอบเป็นร่างหลักก็พยายามจะอธิบายให้กมธ.สัดส่วนอื่นได้เข้าใจและคล้อยตามส่วนสู่สสรจะได้ข้อสรุปวันนี้หรือไม่ต้องรอดูเป็นรายมาตราว่าไปถึงมาตราไหนเพราะเรื่ององค์กรผู้ร่างรัฐธรรมนูญคาบเกี่ยวหลายมาตราไม่ได้จะจบที่มาตราใดมาตราหนึ่ง เมื่อถามถึงหน้าตาของสูตรสสรที่ออกมาผสมกันระหว่างพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนนายพริษฐ์กล่าวว่าคงคาดเดายากเพราะในกรอบการทำงานไม่ใช่ร่างของพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนอย่างเดียวแต่ความคิดเห็นของทุกฝ่ายรวมถึงเนื้อหาสาระของพรรคเพื่อไทยที่ไม่ผ่านในวาระหนึ่งก็นำมาพิจารณาหมดตนเองคิดว่าทุกฝ่ายเห็นตรงกันแม้เราจะมีความเห็นที่แตกต่างในบางประเด็นแต่ถ้าร่างรัฐธรรมนูญจะสามารถผ่านในวาระ3ไปได้แล้วประชาชนลงมติเห็นชอบมันก็ต้องเป็นฉันทามติจากทุกฝ่ายในระดับหนึ่ง